ถ้าไม่อยากให้มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นกับเด็กๆ วันนี้ต้องฉีดวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อยและโรคคอบวมตั้งแต่อายุ สี่ เดือน กันไว้ดีกว่าแก้ เป็นมาแล้วแก้ไม่คุ้ม
ท่านสามารถเบิกวัคซีนป้องกันโรคคอบวม และวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย ได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือที่สหกรณ์โคนม
จำได้ไหม วัคซีนแต่ละชนิดฉีดอย่างไร วัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยชนิดเตตราวาเลนต์สำหรับโคนม ฉีดครั้งละ สอง ซีซี ที่ใต้ผิวหนัง เริ่มฉีดที่อายุ สี่ เดือน และฉีดซ้ำอีกเข็มหลังจากเข็มแรก หนึ่ง เดือน จากนั้นฉีดทุก สี่ เดือน วัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยชนิดสองไทป์สำหรับโคเนื้อกระบือแพะแกะ ฉีดครั้งละ สอง ซีซี ที่ใต้ผิวหนัง เริ่มฉีดที่อายุ สี่ เดือน จากนั้นฉีดซ้ำอีกเข็มหลังจากเข็มแรก หนึ่ง เดือน จากนั้นฉีดทุก หก เดือน วัคซีนป้องกันโรคคอบวม เป็นวัคซีนสำคัญของโคกระบือ เริ่มฉีดที่อายุ สี่ เดือน จากนั้นฉีดปีละครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ซีซี เข้ากล้ามเนื้อลึกๆ
พวกเราได้ฉีดวัคซีนแล้วแฮปปี้